V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย Toyota Prius ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ผมโจพานุพลเอกเพชรครับ
กลับมาเจอกับเราสองคนครับ แน่นอนถึงเวลาแล้วกับ V Reporter presented by TrueMove H นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพูดถึง
ครับ
2 ผู้แข่งขัน คนแรกคือหนุ่ม Farm Vill ร่างยักษ์ก็คือคุณโอมจากทีมของโค้ชแสตมป์
ใช่ ครับ และอีกหนึ่งคนจากทีมโค้ชโจอี้คุณฟ้าครับ พูดถึงคนแรกกันเลยดีกว่านะครับ หนุ่มโอมที่พี่เจริญบอกว่าเป็นหนุ่ม Farm Vill
ใช่
เพราะว่าชุดนี่ใช่เลย แต่เสียงร้องของเขาสิครับ มาสะกดใจให้โค้ชทั้ง 4 คนเลย หันมาหมดเลย และโค้ชทั้ง 4 คนก็ใช้คารมในการแลกหมัดกันเพื่อที่จะชักชวนให้โอมมาอยู่ในทีม
สวัสดีครับ ชื่อนภัสสิรินินนะครับผมชื่อเล่นชื่อโอมนะครับผมตอนนี้ก็เล่นดนตรีกลางคืนนะครับ ก็เล่นดนตรีตอนกลางคืน ก็รับอีเวนต์บ้างแล้วมาครั้งนี้ก็ต้องเต็มที่นะเพราะว่าถือว่าเป็นการมาพิสูจน์ตัวเองแล้วอะในเมื่อ มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องมาไปให้มันให้สุด
Well, sometimes I go out by myself and look across the water.
แรงบันดาลใจในการร้องเพลงชอบมากกว่าเพราะว่าตอนเด็กคุณพ่อคุณแม่ชอบเปิดเทปให้ฟังเป็นเพลงบรรเลงอะไรเงี้ยก็เปิดเพลงให้ฟังแล้วเราก็ชอบเพลงมาตั้งแต่เด็ก ก็ เริ่มร้องก็เลยลองร้องดูหัดร้องเอง
'Cause well, I come home, well, my body been the man, and I miss your ginger hair and the way you like to dress.
เริ่มเล่นกีตาร์นี่หัดตอนประมาณ ตอนเรียนอยู่มัธยมปลายอะมปลายนู่นนะฮะก็มีงานในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับประกวดในมหาวิทยาลัยแบบ เพราะอยู่ชมรมดนตรีมาในมหาลัยฮะก็ออกไปล่าช่วยกัน ไปที่หนึ่งด้วย
Why don't you come on over, Valerie?
จากการแปะสติกเกอร์ Angry Bird ในกีตาร์แล้ว ก็รู้สึกว่า เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ มันถึงจะจ้าบ
ชอบคนไหน ชอบคนไหน
เล่นอะไรกันครับวันนี้มาดูพี่สแตมป์พี่รักนะเพราะว่า
โอเค
เย่
โอม โอมจงเลย
มีโค้ชกดถึง 4 คนด้วยกันเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ช็อกครับ
ช็อกเลย
เดินลงมาในขาสั่น แต่ความเก็บอาการอยู่พยายามเก็บอาการอยู่ครับ
เท่าที่ดูเนี่ย กดพร้อม ๆ กันเลยนะ ใน moment ที่โค้ชกดปึ้ง 3 คนแล้วรู้สึกว่าพี่ก้องจะช้ากว่า slow กว่านิดนึงอะไรแบบนี้ตอนนั้นเป็นยังไงรู้สึกยังไงบนเวที
นิดนึงนิดนึง ฮะไม่รู้แล้วครับตอนนั้นต้องร้องอย่างเดียวแล้วครับก็คือร้องให้จบไม่คิดว่าจะหันมาหมดก็คือแบบเราสมองไปแล้วว่าต้องร้องร้องให้จบเท่านั้น
คือช็อก
ช็อกฮะ
คือเกิดอาการช็อกไปเลย
ช็อกครับ blank เป็น blank ในหัว
blank อยู่ในหัวแล้วพอ รวบรวมสติได้กลับมาตรงนี้เหตุผลอะไรยังไงถึงเลือกโค้ชแสตมป์นอกจากการที่เขาสาดน้ำใส่หน้าเรา
มีคนหนึ่งครับผมไปตามดูคอนเสิร์ตเขามาหลายรอบมาก มีกูครั้งหนึ่งเขาสาดน้ำลงมาจากเวทีด้วยครับ คอนเสิร์ตนี้ที่อัมพวา ผมไปดูมาตอนนั้นซื้อบัตรก็แพงนะไปดูนะสาดน้ำใส่ผมอีก สุดยอดนะฮะโอ้ไม่ใช่ครับความจริงก็
ครับผม
พูดไปเมื่อกี้เอาตลกแต่ว่า
อ่า
คือชอบพี่แสตมป์เขามานานแล้วฮะ
อืม
ด้วยความที่เขาก็ rearrange ถ้าติดตามผลงานพี่แสตมป์เขา rearrange เพลงเหมือนกัน
อ
เขาจะ rearrange เพลงเยอะมากชอบแต่งเนื้อชอบอะไรเองอย่างเงี้ยครับที่พูดไปบนเวทีก็เอาก็ใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ตลกตลกครับ
ืม มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเอาขำๆ
อ่า
นี่เรามีอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลจริงเพราะฉะนั้นงั้นตอนนี้เดี๋ยวบอกไปที่กล้องเลยพูดกับกล้องเลยพูดกับโค้ชแสตมป์เลยว่าเราจะเอาคืนเขายังไงตอนที่เราอยู่ทีมเขาแล้วที่เขามาสาดน้ำเหมือนพรมน้ำมนต์ใส่เราครั้งนั้น
ใช่ครับ ครับผม
บอกไปเลย
เจอกันแน่ครับพี่แสตมป์ครับผม